สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ วันนี้นะครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่มีเพียง10รายนะครับน่าจะเป็นตัวเลขที่ต่ำสุดในรอบสัปดาห์และจะเป็นตัวเลขที่ทำให้พวกเราชาวเชียงใหม่นะครับค่อนข้างจะอุ่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องของสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านดร.ทรงยศคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายแพทย์วรเชษฐ์ เตชะลักษณ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับทั้งสองท่านจะได้นำเรียนให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทราบนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับขอเรียนเชิญ ท่านดร.ทรงยศคำชัยครับผม
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรค Covid-19 ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 วันนี้นะครับก็ตามที่ทราบนะครับเป็นเรื่องน่ายินดีอีกแล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำสุดในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับพบจำนวน 10 รายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อ สะสมของจังหวัดเชียงใหม่เราอยู่ที่ 3,944 ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 3,325 รายคิดเป็นร้อยละ 84 ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 605 รายนะครับคิดเป็นร้อยละ 16 นะครับส่วนวันนี้เช่นเดิมนะครับถ้าเห็นมีการแถลงข่าว 3 ท่านนะครับก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตของเราเพิ่มอีก 2 รายนะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 14 รายอีกสักครู่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์ก็จะเรียนชี้แจงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้ง 605 รายนี้นะครับแยกเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว 469 ราย สีเหลือง 90 รายสีส้ม 32 รายและก็สีแดง 14 รายนะครับก็ลดลงจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงตามจุดตรวจต่างๆทั้งในโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนนะครับวันนี้ตรวจไปทั้งหมด 1,549 รายพบผู้มีผลบวกเพียงร้อยละ 0.9 นะครับลดลงมากทีเดียว แต่เมื่อพิจารณาตามจุดตรวจต่างๆแล้วก็ยังคงพบว่า ในการตรวจจากโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อจำนวนสูงอยู่นะครับเป็นจำนวนสะสมนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็จุดตรวจเฉพาะกิจต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนความเสี่ยงของผู้ติดเชื้อนั้นการสัมผัสในครอบครัวยังคงสูงอยู่นะครับมีแนวโน้มสูงอยู่แล้วก็การสัมผัสในชุมชนการนำเข้าต่างจังหวัดจากต่างจังหวัดนะครับก็เริ่มสูงกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการสัมผัสในสถานที่ทำงานและก็สถานบันเทิงนั้นก็ลดลงนะครับโดยเฉพาะสถานบันเทิงเราไม่พบผู้ติดเชื้อจากสาเหตุนี้มาเป็นเวลา 3-4 วันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเช้ามาก็มีข่าว fake news นะครับหรือว่าข่าวเท็จที่บอกว่ามีการพบผู้ติดเชื้อจำนวนหลายรายนะครับที่ตลาดเช้าอำเภอแม่ริมนะครับทำให้ผู้คนในอำเภอแม่ริมนะครับแตกตื่นกันมาขอรับการตรวจเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ทางในส่วนของทีมตระหนักรู้สถานการณ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เราได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับว่าข่าวดังกล่าวนะครับที่ปล่อยออกมาเป็นคลิปเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปลอมทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่เข้าไปรับการตรวจด้วยนะครับว่าท่านไม่มีความเสี่ยงเราจึงไม่สามารถที่จะตรวจให้ได้นะครับเพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ งดเสพข่าวที่เป็นข่าวเท็จนะครับถ้ามีปัญหาสงสัยว่าข่าวนี้เป็นข่าวเท็จหรือว่าข่าวปลอมหรือเปล่านะครับให้โทรเข้ามาถามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโรค Covid-19 นะครับจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับเรามีข่าวจริงหรือว่าข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงให้ท่านตลอดเวลานะครับส่วนในการตรวจเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนั้นนะครับหรือว่าการตรวจในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งแพร่ระบาดของจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับใน วันถึงวันนี้นะครับเราตรวจไปแล้วจำนวนทั้งหมด36แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะทีมงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งนำโดยผมนะครับที่ออกไปตรวจคัดกรองเชิงรุกต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางผู้จัดการหรือว่าทาง สมาชิกนะครับในส่วนของสำนักงานหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ให้เราเข้าไปดำเนินการในการตรวจคัดกรองครั้งแต่ละครั้งเป็นอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับหลายๆที่นะครับท่านได้ให้ความต้อนรับของเรากับเราเป็นอย่างดีทำให้ทีมงานของเรานะครับไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เต็มใจที่จะดำเนินการค้นหานะครับกลุ่มเสี่ยงที่ไม่มีอาการที่อาจจะแฝงตัวอยู่ในหน่วยงานของท่านจากภาพก็จะเห็นว่าหลายๆหน่วยงานได้มีการจัดเตรียมนะครับสถานที่มีการจัดโต๊ะนะครับที่นั่งมีการจัดเตรียม บุคลากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของท่านมีการตรวจคัดกรองให้เราเรียบร้อยแล้วก็ส่งทีมงานมาช่วยในการจัดระเบียบต่างๆนะครับรวมทั้งบางแห่งนะครับได้เชิญพี่น้องอสมนะครับมาช่วยในการจัดระยะห่างนะครับทำให้ทีมงานของเรามีกำลังใจมากนะครับเราก็จะ เต็มใจแล้วก็ลงไปช่วยท่านนะครับในการตรวจคัดกรองเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในจังหวัดเชียงใหม่มากที่สุดนะครับซึ่งจากการตรวจตั้งแต่วันที่8 เมษายน18นะครับขออภัยนะครับวันที่18เมษายนมาเนี่ยเราตรวจไปทั้งหมด36แห่งได้รับความร่วมมือ ทั้งหมดนะครับ36แห่งก็มีเพียงแห่งเดียวที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับก็ตามที่เสนอข่าวไปแล้วตอนนี้เราตรวจไปทั้งหมด 6,400 กว่ารายนะครับพบผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการนะครับเพียง51รายหรือคิดเป็นร้อยละ 0.78 ก็ถือว่าเชียงใหม่ของเรามีความปลอดภัยสูงเราไม่มีผู้ที่ไม่ติดเชื้อแล้วก็ไม่มีอาการแฝงอยู่ใน พื้นที่ของท่านนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานเราก็จะดำเนินการต่อไปจากกำลังใจตรงนี้นะครับก็แผนต่อไปที่เราจะทำการตรวจคัดกรองนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ มีมติแล้วนะครับว่าจะมีการตรวจในส่วนของพนักงานขนส่งสินค้าแล้วก็พนักงานขนส่งนะครับสินค้าสดต่างๆในตลาดที่ไปรับเอาสินค้าเหล่านั้นมาจากต่างจังหวัดนะครับหรือว่าพื้นที่เสี่ยงเข้ามา รวมทั้งพนักงานขับรถทัวร์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหน่วยงานนะครับที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ประสานไปนะครับก็คงจะให้ความร่วมมือมีการจัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมบุคลากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมา เข้ารับการตรวจนะครับซึ่งเราจะขอยืนยันว่าสิ่งที่ท่านให้ความร่วมมือตรงนี้นะครับจะเกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนสูงสุดแล้วก็เป็นบทบาทหน้าที่ของท่านในหน่วยงานของท่านที่ให้ความรับผิดชอบและก็ให้ความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนในวันนี้นะครับมีคลัสเตอร์ที่ยังคงพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับก็คือคลัสเตอร์ของงานศพที่อมก๋อยวันนี้พบผู้ติดเชื้อที่สัมผัสในชุมชนเพิ่มขึ้นอีก1รายนะครับแต่ว่าเป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับ มีการทางทีมควบคุมและป้องกันโรคของอำเภออมก๋อยได้มีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงไปแล้วนะครับจำนวน70กว่ารายก็ผลเป็นลบนะครับแล้วก็ในส่วนของการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับบางทีก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าคลัสเตอร์นี้เกิดขึ้นมายาวนานพอสมควรนะครับในวันพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นะครับทางทีมสอบสวนโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ลงพื้นที่ไปช่วยเสริมแรงของทีมสอบสวนโรคอำเภออมก๋อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคลัสเตอร์ใหม่นะครับในวันนี้มีพบคลัสเตอร์1คลัสเตอร์นะครับก็เป็นคลัสเตอร์ที่มีการระบาดในโรงพยาบาลเอกชนนะครับขออนุญาตเปิดเผยชื่อนะครับก็คือคลัสเตอร์ที่มีการระบาดในโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลนะครับซึ่งเกิดจากการที่ผู้ป่วยนะครับไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อนะครับเราเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วย ICU นะครับก็ทำให้เกิดการระบาดนะครับโดยเฉพาะในผู้ป่วย2รายแล้วก็ผู้ติดเชื้อร่วมบ้านอีก2รายรวมเป็น4แล้วก็แพร่ระบาดไปยังบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลรวมทั้งบุคลากรสายสนับสนุนในโรงพยาบาลดังกล่าวอีก8รายนะครับ รวมทั้งหมด 12 รายด้วยกัน ในวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จึงขอประกาศให้ประชาชนนะครับ หรือผู้ป่วยนะครับ หรือพนักงานที่ปฏิบัติงานในระหว่างวันที่ในโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 พฤษภาคมนะครับ เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดณโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับ แห่งนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งที่ใกล้ใกล้กับบ้านท่านมากที่สุดก็คือศูนย์วัณโรค ตรงกันข้ามกับร้านสุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับ ได้ทุกวันในเวลาราชการนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าในขณะนี้เราจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการ์ดของท่านอย่าเพิ่งตกนะครับ ต้องไม่มีการสังสรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ งานเลี้ยงพิธีการต่างๆเนี่ยต้องงดหรือว่าเลื่อนออกไปก่อน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นจาก 10 นะครับ เราต้องช่วยกันลดให้ต่ำกว่า 10 ให้ได้นะครับ เพราะนั้นในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตจำนวน 2 รายของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับในประเด็นความสูญเสียนะครับ2รายรายแรกเนี่ยเป็นรายที่ 13 ของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับเป็นผู้ป่วยชายอายุ 64 ปี มีประวัติ โรค เบาหวานนะครับแล้วก็ รายนี้เนี่ยติดเชื้อในชุมชนนะครับก็คือ เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับเช่นที่ในตลาดใน ศูนย์การค้าในช่วงที่มีการระบาดอยู่นะครับประวัติก็คือวันที่ 24 เมษายนเนี่ยเริ่มมีอาการหายใจหอบเหนื่อยนะครับแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอทราบผล เชื้อนะครับก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเริ่มมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นก็ได้ย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจอมทองนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการ เริ่มให้ยาฟาวิพิราเวียนะครับหลังจากนั้นอีก9 วันนะครับ ก็เริ่มมีอาการปวดขาซ้ายนะครับเริ่มคลำชีพจรที่ขาไม่ได้ขาซ้ายมี เย็นลงนะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมารักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันนะครับในเส้นเลือดแดงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ ได้ทำการผ่าตัด ขานะฮะบริเวณเหนือเข่าของขาข้างซ้ายนะครับ ผู้ป่วยมีอาการ หลังจากที่ผ่าตัดนะครับก็มีอาการกล้ามเนื้อซึ่งตัดไปเนี่ย กล้ามเนื้อตายนะครับ มีปัญหาเรื่องของภาวะเลือดเป็นกรดนะครับแล้วก็มีเรื่องของสาร เคมีในเลือดที่ผิดปกตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็วันที่ 10 ต่อ 1 วันต่อมานะฮะก็เสียชีวิตในเวลา 17.25 น.นะครับ ครับสำหรับรายที่2ของวันนี้นะครับเป็นรายที่ 14 ของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับ เป็นผู้ป่วยชายเช่นเดียวกันอายุ 66 ปีครับมีประวัติโรคประจำตัวก็คือเป็นความดันโลหิตสูงนะฮะ รายนี้เนี่ยติดโรคในครอบครัวครับ ครอบครัวเนี่ยมีสมาชิกในครอบครัวป่วยเป็นโควิด มาก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ซึ่งจริงๆผู้ป่วยเองเนี่ยก็หลังจากทราบผลของสมาชิกในครอบครัวก็มีการรีบเข้าไปตรวจหาเชื้อนะครับแต่ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เชื้อยัง ไม่มากนะครับก็ผลไม่พบเชื้อนะครับต่อมาเนี่ยประมาณสักวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ได้ ไปทำตรวจหาเชื้อครั้งที่2นะครับหลังจากที่ ทราบผลนะครับ พอดีช่วงนั้นเนี่ยคนไข้ก็เริ่มมีไข้มีอาการไอแล้วก็ มีเสมหะเป็นเลือดนะครับก็ได้ ไป พบแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการก็เริ่มหนักละนะครับก็ได้มีการส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะฮะ ใน2วันถัดมาเนี่ยอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆนะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะฮะ ต้องใช้ ยาต้านไวรัสที่เป็นการฉีดเข้าไปในเส้นเลือดนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการช็อกอยู่นานนะครับก็ทำให้เกิดภาวะของไตวายเฉียบพลันขึ้นมานะฮะหลังจากนั้นก็เสียชีวิตครับในวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งสองท่านด้วยนะครับครับก็เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุเองนะครับกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เปราะบางนะฮะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยพยายามที่จะ ให้จัดลำดับความสำคัญให้2กลุ่มเนี่ยนะครับที่จะ เร่งเข้ามารับการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เรานะฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยได้เข้ามารับ วัคซีนกันครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับผมขออนุญาตนำเรียนพี่น้องชาวเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรค Covid-19 นะครับ ซึ่งจะเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านครับเนื่องจากว่าตอนนี้การฉีดวัคซีนถือเป็นวาระแห่งชาตินะครับเนื่องจากทางรัฐบาลและจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มีนโยบายในการฉีดวัคซีนให้กับพวกเราทุกคนนะครับจากสถิตินั้นนะครับเรามีเป้าหมายของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจำนวน 1,600,000 คนนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ในกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับและกลุ่ม7โรคเรื้อรังนะครับมีจำนวน 59,304 คนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับอายุ 18-19 ปีนะครับมีจำนวน 953,562 คนนะครับดังนั้นจะขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องทุกท่านว่า ให้ทุกท่านนะครับรีบลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมนะครับแต่ถ้าในช่วงนี้อาจจะมีการลงทะเบียนเยอะนะครับก็ขอเรียนว่าพี่น้องทุกท่านนะครับสามารถที่จะแจ้งการลงทะเบียนได้ที่รพ.สต.ทุกแห่งใกล้บ้านท่านนะครับหรือแจ้งให้กับพี่น้องอสม.ในหมู่บ้านของท่านนะครับเขาจะช่วยพวกท่านในการลงทะเบียนนะครับจัดระบบคิวให้กับพวกท่านนะครับทั้งนี้นะครับการฉีดวัคซีนอย่างเป็นทางการนะครับจะเริ่มในวันที่ 3 มิถุนายน 2564 นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ย จะมีการกระจายการฉีดเป็น 3 แนวทางนะครับตามสัดส่วน 30 50 20 ดังนี้ครับ 1 นะครับการนัดหมายผ่านแอปพลิเคชันนะครับหมอพร้อมหรือว่า LINE แอปพลิเคชันนะครับร้อยละ 30 ครับ 2 นะครับสถานพยาบาลได้นัดหมายตามรายชื่อผู้ป่วยกลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่ร้อยละ 50 ครับและก็3นะครับจะมีการปูพรมนะครับ ฉีดวัคซีนตามจุดต่างๆในจังหวัดนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนร้อยละ 20 นะครับ ก็พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ walk in หรือเดินเข้าไปฉีดตามจุดต่างๆได้นะครับซึ่งทางจังหวัดเนี่ยจะได้มีการกำหนดจุดที่จะฉีด วัคซีนบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและจะสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบในภายหลังนะครับณเวลานี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีสถานที่ฉีดวัคซีนเนี่ย41 แห่งนะครับเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนนะครับและก็โรงพยาบาลอำเภอนะครับรวมถึงสนามกีฬาสมโภช700 ปี ก็มีศูนย์การค้านะครับบางแห่งนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่ด้วยนะครับ นอกจากนี้ต้องเรียนว่าตอนนี้มีภาคเอกชนนะครับและพี่น้ององค์กรต่างๆเนี่ยได้ทำหนังสือนะครับมายัง จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จะ แสดงความประสงค์นะครับจะขอรับการสนับสนุนในการฉีดวัคซีนนะครับก็ต้องเรียนว่าในวันพรุ่งนี้นะครับทางจังหวัดจะมีการประชุมนะครับเกี่ยวกับการพิจารณาจัดสรรนะครับวัคซีนให้กับทุกท่านนะครับแต่ทั้งนี้นะครับตอนนี้หนังสือที่ทุกท่านแจ้งมานี่จะเป็นยอดตัวเลขจำนวน ยอดรวมนะครับของผู้ที่ประสงค์จะฉีดนะครับทางจังหวัดก็ขอความร่วมมือว่าขอให้ท่าน แจ้งรายชื่อนะครับพร้อมเลขที่3หลักแล้วก็ให้จัดลำดับความสำคัญนะครับของผู้ที่จะต้องฉีดด้วยให้กับทางจังหวัดนะครับ ทั้งนี้เราต้องมีการบริหารจัดการเนื่องจากว่า นะครับเพื่อจะได้นำตัวเลขนะครับยอดที่ท่านแจ้งมาให้เนี่ยนะครับมาจัดคิวแล้วก็ไม่เกิดความซ้ำซ้อนกับข้อมูลของกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับทางจังหวัดได้วางแผนบริหารจัดการในการฉีดวัคซีนนะครับไปจนถึงเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับนอกจากนี้ทางภาคเอกชนนะครับหน่วยงานไหนมีความประสงค์ จะสนับสนุนนะครับสถานที่ให้กับเจ้าที่สาธารณสุขนะครับในการที่จะฉีดวัคซีนนะครับก็ขอให้แจ้งกับทางจังหวัดด้วยนะครับอย่างวันนี้ทางการท่าอากาศยานนะครับก็ได้แสดงความประสงค์นะครับที่จะให้การสนับสนุนนะครับสถานที่นะครับ โดยการฉีดวัคซีนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็จะทำให้พี่น้องในโซนของทางหางดงโซนที่ใกล้สนามบินนะครับจะมีความสะดวกในการที่จะไปใช้บริการนะครับ สุดท้ายนะครับขอฝากพี่น้องทุกท่านนะครับในการช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งถือเป็นวาระแห่งชาติของเรานะครับถ้ามีการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงแล้วก็เชื่อว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับจะได้กลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วครับขอบคุณครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากทางศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ